Mercedes-Benz ประเทศไทย สานต่อความห่วงใยสังคม สนับสนุนโรงเรียนเยาววิทย์ฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า หลังสถานการณ์ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลาย และภาครัฐได้มีมาตรการผ่อนปรนต่างๆ ออกมาอย่างต่อเนื่อง Mercedes-Benz ประเทศไทย ได้นำคณะสื่อมวลชนจำนวนหนึ่ง ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่โรงเรียนเยาววิทย์ ในอำเภอกระโปง จังหวัดพังงา เพื่อสานต่อเจตนารมณ์ในด้านของการมีส่วนร่วมเพื่อตอบแทนสังคม ซึ่งทาง Mercedes-Benz ประเทศไทย ได้ให้การสนับสนุนโรงเรียนเยาววิทย์แห่งนี้มาเป็นเวลากว่า สิบห้า ปีแล้ว โรงเรียนแห่งนี้ถูกก่อตั้งขึ้นเพื่อให้ความช่วยเหลือแก่เด็กและเยาวชน ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์สึนามิเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และเริ่มขยายไปสู่เด็กที่ได้รับผลกระทบจากสถานภาพทางสังคม การขาดโอกาสด้วยการมอบการศึกษา การฝึกแนวทางอาชีพ เพื่อเป็นเครื่องมือที่ดีสำหรับการก้าวเดินต่อไปในวันข้างหน้า แม้ผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จะส่งผลให้ผู้สนับสนุนต่างๆ จะลดจำนวนลงไป แต่ทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยนั้น ยังยืนยันจะสานฝันของเด็กๆต่อไปในรูปแบบต่างๆ สำหรับการช่วยเหลือและพัฒนาเยาวชนที่จะเติบโตไปเป็นอนาคตของชาติอย่างแน่นอน
ทุกปีพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกคนเนี่ยจะทราบอยู่แล้วว่า Mercedes-Benz เนี่ยมีโรงเรียนเยาววิทย์ที่ อำเภอกำปงจังหวัดพังงาซึ่งเราจะลงไปทุกปีแต่ด้วยเหตุโควิดเนี่ย เราคิดว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องดีหรอกถ้าเราจะเอาผู้สื่อข่าวจากกรุงเทพซึ่งจริงๆแล้วมีความเสี่ยงมากกว่าน้องๆที่เขาอยู่ในหุบเขาอย่างที่อำเภอกระปงเราก็เลยเลือกไปแค่ว่าเราขอความร่วมมือ ให้ สื่อมวลชนเนี่ยแค่สามเจ้าเองที่ลงไปกับเราแต่สิ่งที่เราได้พบเนี่ยก็คือกลายเป็นว่าโรงเรียนที่เคยมีสปอนเซอร์เยอะแยะเลยเนี่ยกลับเหลือ Mercedes-Benz เจ้าเดียวเท่านั้นที่สนับสนุนเขาอยู่เนื่องจากว่าสปอนเซอร์เจ้าอื่นๆเนี่ยก็ได้ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เหมือนกันนี่คือสิ่งที่เราต้องการอยากจะมาถ่ายทอดกับสื่อมวลชนว่าเฮ้ยนอกจากเราที่เราเข้าใจว่าเราลำบากกันแล้วเนี่ยในเรื่องของการทำงานในเรื่องอะไรหลายๆอย่างแล้วเนี่ยยังมีน้องๆด้อยโอกาสที่อยู่ห่างไกลกรุงเทพยังได้รับความลำบากนั้นอยู่นั่นหมายความว่าเดี๋ยวรอติดตามกันว่า Mercedes-Benz กับสื่อมวลชนสายรถยนต์เราจะทำอะไรได้บ้างเพราะน้องๆไม่ได้ขาดแคลนเฉพาะทุนทรัพย์ในเรื่องของอาจารย์หรือคนที่จะมาสอนเขาที่เคยมาจากต่างประเทศอะไรทั้งหลายแหละด้วยการที่เราหยุดบินเราปิดน่านฟ้าหมดก็ไม่มีตรงนั้นนะครับเด็กบางคนที่เคยได้อยู่ที่โรงเรียนก็ไม่สามารถจะมีทุนที่จะให้เขาเราก็ต้องให้เขากลับไปอยู่ที่บ้านเพราะฉะนั้นภายในปีนี้เราอาจเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นเราอาจจะมีโอกาสได้ลงไปที่เยาววิทย์แล้วลองไปดูกันว่าเฮ้ยเราอาจจะไม่ได้มีทุนทรัพย์เยอะแยะแต่เรามีแรงกายแรงใจอะไรที่จะไปช่วยน้องๆที่โรงเรียนเยาววิทย์บ้างนั่นก็เป็น ซี เอส อาร์ ที่เราทำไปในช่วงโควิดที่ผ่านมาขอบคุณมากครับ